มาดู EPSON EB-X41 นะครับ 3,600 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ contrast เยอะมากนะครับ contrast 15,000:1 นะครับ มีเป็น USB สำหรับ Wi-Fi เสียบได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มีช่องต่อ HDMI นะครับ ที่เชื่อมต่ออยู่แล้วดูภาพนะครับ สู้แสงนะครับกลางวันนะครับ นี่เป็นกลางวันเลยนะครับ กลางวันแสกๆเลยนะครับฉาย 3,600 ลูเมนนะครับนี่ดู YouTube อยู่ครับ เสียบเป็น USB Wi-Fi ได้ แล้วมีช่องต่อ HDMI นะครับ ตัวนี้ AV 3 สายเลย เหลืองแดงขาวคอมพิวเตอร์นะครับ EB-X41 นะครับ 3,600 ลูเมนครับตัวนี้ รีวิวโปรเจคเตอร์ EPSON EB-X41 นะครับ ดูแสงครับแจ่มทีเดียวครับ ครับวันนี้มาอบรมนะครับ ก็เลยเห็นโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับ ก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะรีวิวครับนี่ฉายกลางวันเลยคุณผู้ชมดูนี่กลางวันเลยนะครับ ฉายกลางวันเลยมีแสงเข้ามารอบทิศเลยนี่ แสงสว่างนะครับมีแสงสว่างรอบทิศแต่ดูแสงนะครับ สู้แสงได้สบายมากครับ นี่ครับ ทดสอบให้ดูนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ของหน่วยงานเขานะครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วผมก็เลยทดสอบให้ดูนะครับ 3,600 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ Epson EB-X41 นะครับ ตัวนี้สุดยอดมากนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูล มาดูข้อมูลกัน ข้อมูลนะครับ เครือข่ายนะครับ เพราะว่ามี wireless ด้วยนะครับ ตัวนี้ดูครับสู้แสงได้สบายมากครับตัวนี้ สู้แสงได้แจ่มมากครับตัวนี้ ดูครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่ครับ แจ่มเลยครับตัวนี้ Epson EB-X41 นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ